นทา วิงวนนาเท ตาวา พรหมา นานสาเปียมยามปวนเตียนส่วนเทียนเน นาสุ ยาวา พมโลกา เลียงกาโก ลางหาลัง นามสาตังอโหสิดุลาสปุริสาทั้งหลาย อย่างสามพันยนตานญาณัง อันว่าพญาสัพพยุนตญาณดวงใด อันปานเสดอันพระเวสสันดรแก่นไทย ปานทานาเอายัง สัพพยุนตญาณดวงนานานลำเลือนเจืองได้ให้ลงแก้วอันปานเสินเป็นด้านนยังแผ่นดินดานไว้วัน กองสานัน ทั่วทองทอลานนี้ เทวดาพุงมีในป่าไม้ พร้อมกันไหว สาธุการส่งเสียงสารขึ้นเมื่อหอนเดืองยอดฟ้ามานหาพรหม เทวดามีใจสมเสื่อนขี้คอยเคียงคอยเจืองตานก้าว ถอยเจรจาเสิงกันไปมาว่าขันนางลาดสมาธิมาสาลายามวันบ่ท่านได้เห็นหน้าลุงเต่าสองเสียมจางเข้าไป ถามพระราชิทานไทย การหูว่า ปานสารให้เป็นท่านแก่พระมานาจารย์พุนเท่านางจางสองสาวมนมองใจก่อนเที่ยงว่าจากแลนไตตามยังห้อยเตียนนานใหญ่ อันน้อยลางหอยบ่เลี้ยวลัง ด้วยกำลังอันหักษาเนหาสองลูกเต้า เที่ยงจางลามพาบานเจ้าให้อยู่องค์เดียวบ่สังกาจึงพร้อมกันอาลันทนากาวายนะฝูงเทพแก่นไทยทั้งสามตนอันมีอานุภาพมากให้ไปตัน ความลำบากตันหนทาง ตัวเนือง เป็น ลานสสีตัวใหญ่ ตัวเนือง เป็นดัง เสือโคง หอย ลาย ลาน เดือนเด้อตัวเนือง เป็นดัง เสือเหลืองตัวกาหยาเป็นดังจากฟาดขามย้ำเดียวอย่าให้นางได้ทันเดียวมาสู่โยปางกูแก้วเมื่อยามวัน คอยพระจันทร์ส่องแสงสดจึงคอยพอในหนทางนะคอยรักษานางอย่าให้ต้องโทษแต่ให้โหดในพงไพร นั้น มีไก่สอนลาดสสีเป็นเข้ามาตองหาเวียนะขันนางลา นาสามมันเทียง ที่มรณาชีวิตสาลีลาจากตายตามนะกันหางามแว่นฟ้า ก็จะก้มหน้าเมีย เมื่อมอน จางลาพาเวนสันดอนกลางป่าไม้ นะขอ นะอัลลาเชิญลู ญเชิญ เทพแก่นไทยทั้งสามจงรักษานางงามอย่าให้ต้องโทษภัยให้พวกเฮาได้ประโยชน์คือสรรเสริญบ่ละส่วนเทวบุตรสามตนก็หับเอาคำนี้ลา มน แห่งเทวดาทั้งหลายว่า สาธุดีดีดังนี้แล้วก็พร้อมพากันนิรมิตเพชรแท้ดีเหลียงคือเป็นลาดสีเสือโคง และเสือเหลือง ไปนอน นอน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 กวางตานนทางนาอันนางเท้าก็จากท่องเที่ยวมาวันนั้นแลนานมานที่ปีขอส่วนดังนางลานสมาธิละสินียาวโยนขานิงอนคำวันเป็นเทียนอัศจรรย์กลัวจากเปลี่ยนตนควรกลัวเหี่ยมสาแหวงหาประโยชน์คือลูกไม้และหัวมันหนีบขึ้นเมื่อแต่ยังหวานอย่าให้ตะวันตกตำคอยลางหอยลับในต่างขันนางพญาเกียแล้วบ่สาไว้นาสู่ดงไพร นะแสวงหาหัวมันและลูกไม่ใจนางแก้วแก่นไทยบ่สบายนะเกิดเป็นลาง หลาย เสียง เสียมโคดมันคมแพ้ ผ่านจากมือแม่นะตกลง ดิน เดินใบกระเซ้าอันใส่ลูกไม่หลุดจากบานางนา ได้คอมกระจัดกระจายทางเกนาตาคาเมนเบื้องกว่าโยนจีใจ จีใจ เป็นเหตุอันนาง จากได้ให้ เสียน้ำตา พรามเลียหนู โน ต้นไม้อันมีมา ปรากฏลายดังบ่เคยเห็นปรากฏบ่เคยเห็นต้นไม้บ่เคยเห็นปรากฏเห็นอยู่ทุกเมื่อ ที่ลำแท่เราหายไป สาเพทิศสาธิตทั้งหลายแต่เกียลำบุญบีมืดมัวตา นางงามพายาม ใจ สั่น อ่อนนายปันไปมานาเชิญน้ำตาโยนชี้ใจชี้ใจห้องหำให้เก่าคาถาวาน คาเนเตกังเมปาติตังดังนี้เป็นเก่าว่าโอ้ยนอ นอ นอนอนนสัญญาณดังหลายนี่ดูหลากเป็นเหตุหากเพิ่งจะควรอย่างใดแก่ตัวเหลือจากใดแก่บาลสีตนเป็นเก่า เยืองใหญ่แก่ ลูกเต้าทั้งสองนางพี่ปองหาลูกไม่ บำเพ็ญนำพ่อได้ใส่แรงงานไม่จะขึ้นเมื่อสู่ห้องอ่างแก้วกุศลาด้วยความจินดาจิตดึงลูกเต้ากับทั้งพายุเก่าเจืองจอมธรรม ด้วยคำว่าบัดเนียมนะภากษัตตาพอลูกใจเจ้าผู้ขานิ่งหา นะอยู่ ศาลา คอย พอ ลิงลำต่อทางมานะโยงขี้คอยขี้คอยส่องอ่อนน้อยอยากลูกไม่แลน เข้า ใกล้มาถามนะพอ พยา เปลี่ยนเจ้าก็เล่าล้อมลูกเต้าหอนเพื่อแฝงน้ำถึงยามแลง แม่จากมาหอดสามเจ้าจอดใจเถิงก็แล นอ นมาเย็นดวงสองบัวทองเจ้าแม่คือดังลูกนกแพ้หัวห่างอยู่คอยทางตัวแม่ห้องอ่อนแองขานิ่งหางเตนาพุทธกามายังมาหังสองพิมพากำบา บานนี้คงเห็นจากมาคอยของตาแม่กินนมเจ้ากิมนะกลมยอดซอยคือดังลูกงัวน้อยและลูกลาดสวง อันแม่ เดินดง มาหอดแลนซับสอดหลอดไปมานะอัญญาตาอันนั้นแล มีจันได้ปานนี้ นะสองน้องไว้ พวงามแย้มนะเห็นจากมาคอยคอยของแม่หอดหิว นะโน นมตาทาก็มีอุปไมยไปดังนั้นละและนา เดียงกำปานตวงหนดังนะเที่ยวส่องแก่พ่อแอมใจคนเดียวในไปเขียวปางเหือมบานยาเนื้อเรามากวงเสียและน้องกูควรนานามาสการไหววอนวานดอมพญาเนื้อเบื้องก่อทางนางจึงอาวรข้างพิลาบกลมกาบกล่าวเป็นคาถาวา นา เม คานา มาตา ราชานุ โน ดังนี้เป็นเขาดูลาเจ้า พญา นาเนื้อทั้งหลายเอ้ยตวนลงอาจธรรมชาติเป็นพญา นามเจ้าทั้งหลายจงเอดูโกนาแก่ข้าอันเป็นกำพาโย ไฟเขียว เจ้ากูจงให้ หนทางเที่ยว นเที่ยวแก่ข้าอันมาไข่เมื่อ เห็นหน้าลูกแก้วยอดฟ้าและบัวกวนก็แด่ เถินเดิน ตา ตา นานาอู อู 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 จบไปกันที่หนึ่งเด้อแม่ใหญ่